ช้างศึก U23 สอบตกปรีโอลิมปิก 2024 เหตุใด อินโดนีเซีย เวียดนามไปได้ไกลกว่า ขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีครับ ต้องยุติเส้นทางในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย 2024 เอาไว้เพียงแค่รอบแรก โดยการเป็นบ๊วยของกลุ่ม 4 มี 3 แต้มจาก 3 นัด อดคว้าตั๋วไปลุยโอลิมปิกเกมส์ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ทว่าเพื่อนร่วมชาติอาเซียน ทั้งอินโดนีเซีย และเวียดนาม สามารถผ่านรอบแรกเข้าไปสู่รอบน็อกเอาท์ 8 ทีมสุดท้าย โดยเฉพาะอินโดนีเซีย ภายใต้การคุมทัพของชินแตยังเฮดโค้ชเกาหลีใต้ที่ทำผลงานสุดโดดเด่นเข้าถึงรอบตัดเชือกเลยทีเดียว หากมองเจาะลึกลงไปแล้วหนึ่งในสาเหตุที่ทีมช้างศึก U23 ภายใต้การคุมทัพของอิสระศรีทโรต้องยุติเส้นทางปรีโอลิมปิก 2024 อย่างรวดเร็ว คือการที่ตัวผู้เล่นไม่พร้อมไม่สามารถใช้งานผู้เล่นตัวหลักที่หลายสโมสรในไทยลีกไม่ยอมปล่อยตัวให้มาร่วมทัวร์นาเมนต์เพราะการแข่งขันรายการนี้ไม่ตรงกับฟีฟ่าเดย์รวมไปถึงการเข้าแคมป์เก็บตัวในเวลาที่ค่อนข้างกระชั้นชิดก็ส่งผลต่อการเตรียมทีมในเรื่องของนักเตะที่ได้ตัวผู้เล่นในระดับไทยลีก 2 หรือตัวสำรองในไทยลีก 1 มาร่วมทัพจึงเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวของอิสระศรีทโรขณะเดียวกันการทำทีมของโค้ชระก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่พอสมควรจากแท็กติกหรือการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเพื่อแก้เกมที่อาจไม่ค่อยถูกใจแฟนบอลสักเท่าไหร่ ขณะที่ชาติเพื่อนบ้านทั้งเวียดนามและอินโดนีเซียได้ตัวผู้เล่นที่ครบถ้วนสมบูรณ์มาร่วมทัพแถมยังมีระยะเวลาในการเก็บตัวร่วมทีมมากกว่าทีมชาติไทยซึ่งก็ทำให้ผลงานของทั้งสองทีมนั้นดูดีกว่าทีมช้างศึกหลายเท่าเริ่มจากเวียดนามครับที่ยอมหยุดลีกภายในประเทศราว1เดือนเต็มเพื่อหลีกทางให้กับนักฟุตบอลเดินทางมาแข่งขันทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชีย 2024 จากผลงานในรอบแบ่งกลุ่มชนะ 2 แมตช์เหนือคูเวตและมาเลเซียแม้จะแพ้อุซเบกิสถานแต่ก็เพียงพอที่จะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์และพ่ายอิรัก0-1 ในเวลาต่อมาด้านอินโดนีเซียภายใต้การคุมทัพของชินแตยังผลงานโดดเด่นไม่แพ้เวียดนามโดยแม้รอบแบ่งกลุ่มเกมแรกจะประเดิมพ่ายเจ้าภาพกาตาร์0-2 แต่ก็พลิกล็อกเอาชนะออสเตรเลียและไล่อัดจอร์แดนมี 6 แต้มเต็มเข้ารอบไปเจอกับเกาหลีใต้โดยรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับทีมจากแดนอีเหนาต้องเจอกับทัพโสมขาวก็สามารถทำประตูขึ้นนำทีมหัวแถวของเอเชียได้ถึง 2 ครั้ง 2 คราโดยแม้จะโดนตีเสมอแต่ก็เอาชนะในการดวลจุดโทษมาราธอน 11-10 เข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งหากมองถึงแกนหลักของอินโดนีเซียแล้วนำทัพมาโดย 3 ผู้เล่นจากลีกดัชทั้งนาธานจากฮีเรนวีน อีวาเจเนอร์จากอูเทรคและราฟาเอลสไตดาวยิงตัวเก่งที่เหมาคนเดียว 2 ประตูในเกมพบเกาหลีใต้จากสโมสรเดนฮาร์กรวมถึงยังมีจัสตินฮับเนอร์อดีตเด็กปั้นของวูฟแฮมตันที่ปัจจุบันย้ายมาเล่นกับเซเรโซโอซาก้าในลีกญี่ปุ่น ทั้งนี้เมื่อมองจากภาพรวมแล้วครับเพื่อนบ้านทั้งเวียดนามและอินโดนีเซียมีการเตรียมทีมที่ดีกว่าช้างศึกแถมตัวผู้เล่นก็ยังดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดก็ไม่แปลกว่าทำไมพวกเขาถึงมีผลงานที่ดีในศึกชิงแชมป์เอเชียครั้งนี้ตัดกลับมาที่ทีมชาติไทยครับเรื่องนี้คงต้องเป็นการบ้านของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่ในครั้งหน้าคงต้องให้ความสำคัญกับทัวร์นาเมนต์นี้ให้มากกว่าเดิมหากหวังที่จะคว้าตั๋วไปลุยโอลิมปิกเกมส์ครั้งต่อไป